สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับ จีนนี่จะเป็น 2 ตัวบนรูดขึ้นลง 24 ตัวนะครับ ของวันจันทร์นะครับ จีนนี่คือผมจะใช้เลขจากชุดที่ 6 เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่ 2 ตัวท้ายพอนะครับ เพราะ 3 ตัวมันถูกยากนะครับ มันจะมีรอบเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางคลิปนะครับ เลขชุดที่ 6 ของวันจันทร์คือเลข 553 ครับหลายท่านถามจริงไหมครับเลข 53 ก็นี่ครับนี่ลายกลุ่มนะครับ พอมองเห็นนะครับจีนนะครับ นี่นะครับเลข 853 นะครับ เลข 53 นะครับ นะครับจีนเช้าบ่ายครับ 12/10/3 2 ตัวบนนะครับ เลขชุดที่ 6 เลข 53 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือเอา 53 บวก 24 ได้ 77 แล้วก็ 53 ลบ 24 จะได้ 29 จะเลขครบทั้งหมดนะครับ แต่บางท่านแทงอาจจะไม่ต้องแทงครบตามนี้ก็อาจจะตัดทิ้งตัว 2 ตัวบ้างก็ได้นะครับ จีนก็ ถูกรอบเช้าครับ 33 ครับ ก็คือ ถ้าตามครบมันก็คือตั้งแต่ 29 แล้วนี่ 33 ครับ แต่ท่านที่จะตัดทิ้งก็แนะนำว่าอย่าตัดตัวที่มันถูกออกนะครับ ส่วนท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็แบ่งปันกันรุ่นเดือนละ300 บาทครับ ต่อทั้ง หุ้นที่ผมเคยลงให้อยู่ทั้ง 4 ชุดนะครับ ส่วนมีรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ ก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ ถ้าถูกรอบเช้าคือหยุดนะครับ ไม่แนะนำให้ตามบ่ายต่อนะครับ ถ้าเช้าไม่ถูกก็ต้องเบิ้ลทบมาที่บ่ายลักษณะนี้นะครับ พอเบิ้ลทบมาพอถูกรอบบ่ายทุนเช้าทุนรวมทั้งวันก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าท่านที่รูดเว็บด้วยจาก94 95 ตรงนี้ก็จะถูกได้เยอะมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับแนะนำรูดหุ้น1ชุดเริ่มเล่นตัวละบาทสองบาทควรจะมีทุนสำรองอยู่ประมาณนี้นะครับ เหตุผลเพราะว่าคือมันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ต้องมีหลุดครับ ทั้ง 250 วันที่ตลาดหุ้นเปิดยังไงก็ต้องมีหลุดครับตอนนี้ผิดอยู่ประมาณ 29 วันนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ